สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียงนี้ขอเสนอ เลมันเชื่อฮาแลนด์เหมาะจะย้ายจากทางดอร์ทมุนด์ไปอยู่แมนยูมากกว่านะโดยทางเยนเบรมันตำนานผู้รักษาประตูทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลออกโรงแนะนำเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ว่าถ้าหากจะย้ายออกจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามจริงแล้วล่ะก็มีสองทีมที่ควรจะสัญญาด้วยมากที่สุดก็คือแมนยูและก็อาร์เซนอล ตอนนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นสไตรเกอร์ number nine ที่ดีที่สุดในโลกเพราะเขาได้พิสูจน์ตนเองด้วยผลงานการยิงประตูมากมายระดับที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้เลย สิ่งสำคัญก็คือนอกจากความสามารถในการเล่นฟุตบอลที่จัดจ้านครบเครื่องแล้วฮาแลนด์นั้นยังเปี่ยมไปด้วยพลังงานอันน่าเกรงขามและก็รูปร่างสูงใหญ่ซึ่งทำให้โดดเด่นทั้งลูกอากาศและก็ภาคพื้นดิน เขาไม่ใช่สไตรเกอร์ที่ยืนค้ำแล้วรอให้เพื่อนนั้นถวายพานมาให้เพื่อจบสกอร์เพียงแค่อย่างเดียวแต่ยังควบคุมลูกฟุตบอลด้วยเท้าได้อย่างมีทักษะแถมยังวิ่งเร็วที่สุดแล้วซึ่งเราไม่เคยเห็นกันมาก่อนมากมายนักในกลุ่มของหัวหน้าตัวใหญ่ปัจจุบันเขายังค้าแข่งกับทางดอร์ทมุนด์และก็ด้วยระดับฝีเท้าบวกชื่อเสียงจึงมีเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นที่สามารถจ่ายค่าตัวค่าเหนื่อยเพื่อจะเซ็นสัญญาไปอยู่ด้วยได้นะฮะแต่สมมุติบอกว่าถ้าฮาแลนด์นี้ต้องการท้าทายความสำเร็จที่ยากและก็คุ้มค่าแก่การก้าวขึ้นไปเป็นตำแหน่งผมแนะนำให้เลือกแมนยูหรือไม่ก็อาร์เซนอลแล้วช่วยพวกเขากลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่กันอีกครั้งมันจะเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับทุกฝ่ายเลยนะในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ทางเยนเลอมันก็ได้แนะนำมาว่าฮาแลนด์นี้ควรจะซบตักทางแมนยูซะมากกว่านะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชากระอักเลือดบรูโน่อาจจะชวดบู๊เกมแดงเดือดก็เป็นได้ โดยทางบรูโน่เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์คนเก่งของทางแมนยูมีการเดี้ยงจนต้องลุ้นกันว่าจะช่วยต้นสังกัดในเกมกับทางลิเวอร์พูลได้หรือไม่โดยเขาถึงขั้นเดินกระโผลกกระเพกออกจากสนามเลยนะ โดยทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางคนสำคัญของทางแมนยูมีการบาดเจ็บจนอาจจะต้องลงเล่นในเกมภารกิจนัดที่ต้นสังกัดนั้นมีคิวเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับทางลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ตามการรายงานจากทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษ โดยนักเตะชาวโปรตุเกสรายนี้เพิ่งจะได้ลงเล่นแบบเต็มเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ นัดที่แมนยูนั้นแซงชนะอาตาลันตาไปสามต่อสองเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาโดยในเกมนั้นเขาโดนคู่แข่งเข้าสกัดใส่แบบหนักหน่วงอยู่หลายครั้งนะฮะซึ่งตอนแรกเจ้าตัวนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นถึงอาการที่น่าเป็นห่วงอะไรมากมายนัก อย่างไรก็ตามในตอนที่เขาทำการซ้อมที่แคริงตันสนามซ้อมของทีมนั้นเจ้าตัวก็ได้แสดงออกมาว่ามีอาการไม่ค่อยสู้ดีนักจนสุดท้ายแล้วถึงขั้นเดินกระโผลกกระเพกซึ่งหลังจากนี้ต้องรอผลตรวจร่างกายมาว่าเขาเจ็บหนักจนอาจจะพลาดเกมกับทางลิเวอร์พูลหรือไม่ในสัปดาห์นี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสอาจจะพลาดช่วยแมนยูก็เป็นได้งานนี้แฟนๆทางแมนยูนั้นก็ใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ งบฉุกเฉินเอาไปเลย เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ควรจะซื้อใครดี เปิดสามแข้งทางโซชาควรจะซื้อมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยจากกรณีที่ทางมีการเปิดเผยแล้วว่าบอร์ดบริหารแมนยูเตรียมที่จะมอบเงินงบฉุกเฉินนะฮะให้กับทางนารุอมโอเรกันชาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณราว สามพันแปดสิบ ล้านบาท เพื่อใช้ในการเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะรอบสองเดือนมกราคมที่ถึงนี้ ซึ่งงานนี้ถือว่าน่าสนใจพอสมควร ว่าทางนารุอมนั้นจะใช้งบดังกล่าวนั้นเพื่อซื้อใครมาร่วมทีม แม้ว่าสถานการณ์เก้าอี้ของโซชาจะค่อนข้างจะสั่นคลอนพอสมควร แม้ทีมจะเพิ่งรวมพลังจนปอดแทบพัง กว่าจะพลิกชนะอาตาลันตาไป สามต่อสอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แต่ผลงานในเกมภารกิจยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ล่าสุดก็เพิ่งจะพ่ายกับทางเลสเตอร์ซิตี้ และในช่วงสัปดาห์นี้มีคิวทำศึกแดงเดือดรับมือลิเวอร์พูลที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ดูเหมือนว่าทางนารุอมก็ยังคงได้รับความไว้วางใจจากทางบอร์ดบริหารให้กุมบังเหียนกันต่อไปนะ โดยที่บอกแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าหากผู้บริหารสโมสรไม่ไว้วางใจพวกเขาคงจะไม่มีมติที่จะมอบงบฉุกเฉินจำนวนกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางโซชา เอาไว้เสริมแกร่งตลาดพ่อค้าแข้งในหน้าหนาวนี้ แต่ดูเหมือนงบนี้อาจจะไม่ได้ใช้หากทางกุนซือชาวนอร์เวเจียนมองว่าทีมหมดลุ้นแชมป์และจะเก็บไว้ใช้ในช่วงซัมเมอร์หน้าซะมากกว่า ถึงอย่างนั้นก็ตามทีในช่วงปีใหม่แมนยูกลับมามีลุ้นแชมป์กันอีกครั้ง งานนี้โซชาก็เตรียมนำงบดังกล่าวไปเสริมแกร่ง โดยถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมีนักเตะคนไหนที่เหมาะกับงบดังกล่าวนั้น เราลองไปดูกันได้เลยครับ เริ่มจากทางนะฮะ คนที่หนึ่งก็จะเป็นโอเรเลียง ชูอามานี ชื่อแรกและก็เป็นชื่อที่ได้รับการกล่าวถึงมาตลอดนั้นก็คือโอเรเลียง ชูอามานีกองกลางจากทางโมนาโก โดยนักเตะรายนี้ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำของยุโรปมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแมนยูนั่นเอง โดยกองกลางตัวรับทีมชาติฝรั่งเศสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดนะส่งผลให้ฝีเท้าของเขาเนี่ยไปเข้าตาและชุดขาวมาดริด เปเช จากทางปารีสแซงต์แชร์แมงและก็มาดริดจูเวนตุส ซึ่งทาง อี เอส พี เอ็น สื่อชั้นนำระบุเลยว่าโมนาโกนี่ตั้งราคามิดฟิลด์แห่งอนาคตคนนี้เอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณราว สองพันสองร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียว หลังนักเตะเล่นได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ย้ายจากทางชิรองแดงเดอะบล็อกโดเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีที่ผ่านมา ซึ่งจริงแล้วตำแหน่งกองกลางตัวรับนั้นเป็นสิ่งที่ยอดทีมแห่งทีมโอลด์แทฟฟอร์ดอยากได้มาร่วมทีมโดยตลอด และเชื่อมาว่าชูอามานี่น่าจะเป็นการตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาในระยะยาวในครั้งนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นฟรังค์เคซี่ โดยทางฟรองค์เคซี่นั้นได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำของยุโรป หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับทางเอซีมิลาน แถมนักเตะจะกลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเจนต์หลังจบฤดูกาลนี้ หากเขาเลือกที่จะไม่ขยายสัญญาใหม่กับทางปีศาจแดงดำ โดยกองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์วัยสี่ปีรายนี้ ซึ่งทำไปแล้วทั้งสิ้น สิบสี่ ประตูจากทุกรายการ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เคยมีข่าวพัวพันมาว่าจะย้ายมาเล่นในโรงละครแห่งความฝัน หลังจากแมนยูชื่นชมผลงานนักเตะในช่วงที่ผ่านมานะ โดยศักยภาพของเคซี่เหมาะกับทางเรดเดวิลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะเป็นมิดฟิลด์สไตล์ box to box ที่ครบเครื่องสามารถวิ่งพล่านไปทั่วสนาม ทั้งสกัดบอลแม่นยำ ครองบอลก็ดี สามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้ และยังผ่านบอลแม่นยำนะฮะ รวมทั้งโดดเด่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับ แถมพละกำลังเหลือเฟือกันอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงเดือนมกราคมถือเป็นโอกาสทองของแมนยู เพราะเอเจนต์นักเตะออกโรงเปิดเผยเองว่าเอซีมิลานได้ข้อเสนอต่อสัญญามาแล้ว แต่ก็ยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นัก และหากสุดท้ายแล้วนักเตะปัดการต่อสัญญาไป นั่นก็หมายความว่าบรอสเนลลี่อาจจะยอมตัดใจขายในราคาที่ถูกก็เป็นได้ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่แค่ผีแดงที่อยากได้ตัวเคซี่เท่านั้น เพราะยังมีทั้งลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงก็อยากใช้บริการนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าพวกเขานี่อยากได้ตัวจริงๆนะฮะ ต้องรีบดำเนินการโดยด่วน เนื่องจากเคซี่เคยฝันอยากจะเล่นให้กับทางแมนยู ซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบของทีมก็เป็นได้ และสุดท้ายคนที่สามก็จะเป็นดาวิน ดูเยส ในกรณีที่จำเป็นจะต้องเสริมทีมเพื่อจะลุ้นแชมป์ก็มีความเป็นไปได้ที่โซชานั้นอาจจะเลือกใช้งบฉุกเฉินกับการเสริมหน้าเป้าเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของคริสเตียโน โรนัลโดและก็เอสันคาวานี่ซึ่งอายุอานามก็ปาไปหลักสามแล้ว โดยดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยอาจจะดูเหมือนโนเนมในสายตาคนคอบอลรุ่นใหม่แต่ผลงานของเขาถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโดยการเล่นให้กับทางเบนฟิก้าซัดไปแล้วถึง สิบสี่ ประตูจากทั้งหมด สี่สิบสี่ เกมในทุกรายการเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผลงานของดูเยสเข้าตาหลายสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเช่นแมนซิตี้และก็บาร์เซโลนาขณะที่แมนยูก็สนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันเพราะเหมาะที่จะเข้ามาเป็นทางเลือกในเกมรุกของทีม ยิ่งไปกว่านั้นค่าตัวของกองหน้าวัยสองปีรายนี้แค่ สิบแปด ล้านปอนด์ หรือประมาณราว เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเท่านั้นนะฮะซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับศักยภาพของเขาและก็ยังทำให้โซชามีงบเหลืออีกก้อนในการหาผู้เล่นดีๆอีกสักคนสองคนมาร่วมทีมเลยนะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะสามแข้งที่โซชานั้นควรจะเสริมทัพเมื่อเขาได้งบมาแล้วในช่วงสิ้นปีนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าโซชาจะ yes หรือจะ no ต้องรอลุ้นกันต่อไปที่ผลงาน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชายอมรับเดอะเบคไม่แฮปปี้นั่งสำรองแมนยูเลยนะ โดยหลังชัยชนะเหนืออาตาลันตากุนซือของทางแมนยูทางนารุอมนะฮะได้ถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของดอนนี่ฟานเดอร์บิกกลับมาอีกครั้ง โดยเป็นอีกครั้งที่กองกลางชาวดัตช์นี้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมในเกมนี้และจำเป็นต้องดูเพื่อนร่วมทีมของเขาจากมานั่งสำรองซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าเขานั้นอาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นโดยผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ก็ได้ยอมรับมาว่าเขาไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมให้ใครได้ ตอนนี้มันยากเหลือเกินที่ผมจะเข้าใจดอนนี่เขาหงุดหงิดนะเขาผิดหวังผมรู้ว่าเขาไม่มีความสุขเลยแต่เขาเป็นมืออาชีพชั้นยอดเขาไม่ท้อแท้และเขารู้ว่าฟุตบอลก็เป็นเช่นนี้ ถ้าคุณเห็นทีมของเราในวันนี้ ฟอร์มของเรานั้นดีมาก แต่เขาฝึกซ้อมได้ดี และก็ผมสนุกกับการมีเขาที่นี่ ดังนั้นผมหวังว่าเขาจะได้โอกาสในเร็ววันนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ดอนนี่ฟันเดอร์บิกนะฮะ อนาคตที่ไม่แน่นอน ก็ต้องไม่แน่นอนกันต่อไป และไม่รู้ว่าตอนไหนถึงจะแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ